สุขวิปัสสนา เส้นทางแห่งการบรรลุอริยสัจ ในเส้นทางแห่งสุขวิปัสสนา จิตของผู้ปฏิบัติไม่จำเป็นต้องมีฌานลึก แต่ต้องเห็นความจริงของขันธ์ทั้งห้าอย่างตรงไปตรงมา เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดเพราะเหตุและดับเพราะเหตุดับ เมื่อจิตเห็นชัดเช่นนั้น ความไม่รู้เริ่มคลายตัว และการบรรลุก็เริ่มต้นขึ้น โสดาปัตติผล ผู้เริ่มเห็นทาง คือผู้ที่ดวงตาเห็นธรรม เห็นอริยสัจสี่ว่า ทุกสิ่งเกิดดับตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเป็นเราหรือของเรา จิตนั้นละความเห็นผิดสามประการได้เด็ดขาด ความเห็นว่ามีตัวตน ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย และความเชื่อผิดๆในพิธีศีลปรต ตั้งแต่นั้นมา เขาจะไม่ตกอบายอีกเลย แม้ยังเวียนว่ายในโลกนี้ก็ไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น สกทาคามี ผู้จะกลับมาอีกเพียงครั้งเดียว เมื่อปัญญาแก่กล้า จิตเริ่มเห็นว่า ราคะ โทสะ ที่เคยครอบงำก็มิใช่ของเที่ยง ความยึดมั่นในสุขทุกข์ทางโลกค่อยๆจางหายไป เขายังมีชีวิตอยู่เช่นคนทั่วไป แต่ใจเบาไม่เร่าร้อนเหมือนเดิม ตายแล้วจะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียว เพื่อสิ้นสุดการเวียนว่าย อนาคามี ผู้ไม่กลับมาอีก ผู้ที่เห็นชัดว่า กามคุณทั้งหลายเป็นของร้อน ความอยาก ความโกรธ สิ้นพลัง แม้เห็นสิ่งยั่วใจก็ไม่หวั่นไหว เขาตัดกามราคะและปฏิฆะได้เด็ดขาด หลังจากสิ้นชีวิตจะไปเกิดในพรหมโลกสุทธาวาส ดินแดนของผู้บริสุทธิ์เพื่อบรรลุอรหันต์ที่นั่น โดยไม่ต้องกลับสู่โลกมนุษย์อีก อรหันต์ผู้สิ้นอาสวะทั้งปวง นี่คือจุดสูงสุดของสุขวิปัสสนา เมื่อจิตเห็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าอย่างสิ้นเชิง เห็นว่านี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของเรา ความยึดมั่นทั้งปวงดับสิ้น ไม่มีอะไรให้เกิดอีกต่อไป กิเลสสิบอย่างที่ผูกมัดสัตว์โลกถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง จิตพ้นแล้วจากความหลง บรรลุนิพพาน ภาวะแห่งความเย็นและสงบที่สุด ผู้เห็นธรรมในแต่ละขั้นไม่ใช่ผู้รู้ด้วยปัญญาคิด แต่คือผู้ที่จิตรู้โดยตรงว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นอย่างนี้จนสิ้นสงสัย การบรรลุก็เกิดขึ้นเอง จากโสดาบันถึงอรหันต์คือเส้นทางแห่งการปลดเปลื้องพันธะทีละเส้น จนไม่มีสิ่งใดเหลือให้ยึดอีกต่อไป นั่นแหละ คือความหมายแท้ของคำว่า บรรลุอริยสัจ คือจิตที่หลุดพ้นจากความไม่รู้ทั้งปวง